สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านพบกับณัฐกันรายวันนะครับริตรงกองพฤหัสนะครับที่สองนะครับเดือน เมษายนนะฮะ <laughs> เข้าเดือนเมษายนนะฮะยังไม่ชินปากวันที่สองนะครับฉะนั้นเพื่อนๆนะฮะ วันนี้ไม่มีเรื่องงามยามดีนะฮะคิดอ่านประการใดทำสิ่งใดนะฮะหรือจะทำอะไรก็ตามนะครับในช่วงนี้ก็ ระมัดระวังกันเป็นพิเศษนะครับซึ่งผมก็ดูว่าช่วงนี้นะครับ มุมดาวต่างๆนะครับมันอยู่ในจุดที่มีความตึงเครียดนะฮะเพิ่มมากขึ้นนะฮะมันเหมือนจะกำลังจะบิ้วนะครับให้เราแบบเตรียมตัวนะใกล้แล้วนะเดี๋ยวดาวใหญ่ๆจะย้ายแล้วนะบางทีมันมีเหตุปัจจัยให้ต้องรีบเร่ง ดูแลป้องกันนะฮะหลายๆอย่างทั้ง สุขภาพร่างกายความปลอดภัยส่วนตัวนะฮะอย่าทำอะไรเสี่ยงๆนะครับแล้วก็เรื่องของเงินทองนะครับเดี๋ยวจากนี้ไปจะมีเรื่องเงินทองที่มารุมมาตุ้มเพิ่มมากขึ้นนะครับนี่คือสิ่งที่ต้องเตือนนะครับบางทีนะเพื่อนๆนะฮะ เรื่องต่างๆบางทีมันก็ไม่ได้เครียดอย่างที่เราคิดก็มีนะครับบางเรื่องเออ มันอยู่ที่อะไรไหมอยู่ที่ว่าภูมิคุ้มกันกันนะครับ มันเหมือน บางคนเจอ อากาศเปลี่ยนนะฮะน้ำมูกไหลนะครับแต่บางคนไม่ต้องอากาศเปลี่ยนนะฮะ โอ้โหชีวิตนะครับสมบุกสมบันนอนก็ไม่พอนะฮะเจอฝุ่นเจอแดดเจออะไรแข็งแรงนะฮะไม่ไปเลยเลยนะครับไม่เคยเป็นหวัดมานานแล้วเพื่อนๆเคยเป็นไหมหรือว่าเคยเห็นไหมฮะบางคนไม่ป่วยมานานนะครับนี่ฮะเขาเรียกภูมิคุ้มกันแตกต่างกันนะฮะเพราะฉะนั้นดาวเหมือนกันนะฮะทุกคนอยู่ราศีเดียวกันนะฮะ แต่ บางช่วงเวลาที่บอกว่าเออโอเคนะช่วงเนี้ย ดวงจะมีปัญหา เรื่องของงานนะครับจะหนักขึ้นเครียดกังวลเจอแรงกดดันนะฮะ มันก็เจอพร้อมกันเลยนะครับ คนที่ภูมิคุ้มกันดีหน่อย เจออะไรมาเยอะผ่านอะไรมาแยะนะฮะ โอ้โหแค่นั้นเองหรือไม่มีเลยคิดว่าซะแบบ ใหญ่โตมโหฬารนะฮะแต่บางคนเจอแบบเดียวกันเลยนะฮะบางคนเจอหัวหน้าดุนะครับหัวหน้าดุ คนที่ภูมิคุ้มกันเยอะเออก็ดุไป ปากแกช่างเขานะครับ เดี๋ยวสักพักก็เงียบนะครับถึงก็จะด่าแบบจริงจังเออก็ปากเขานะฮะเราก็จะทำงานของเราไปนะครับอย่าให้ปรับแล้วก็เปลี่ยนไปนี่บางคนภูมิคุ้มกันดี ทัศนคติแบบป้องกันความทุกข์ตัวเองได้ฉะนั้นก็โอเคไม่เป็นไรแต่บางคน โอ้โหเจอด่าทีใจเสียฮะหน้าเสียนะครับเครียดนะฮะจะยังไงต่อทำไมเจ้านายไม่เข้าใจเรา เห็นไหม เจอด่าเหมือนกันนะฮะราศีเดียวกันเจอผู้ใหญ่เล่นงานเหมือนกันแต่ทัศนคติแล้วก็กุศโลบายในการคิดนะฮะหรืออุบายในการที่จะคิดไม่ให้ตัวเองทุกข์เนี่ยมันแตกต่างกันนะฮะหรือว่าแรงกดดันที่เคยเจอมานานนะฮะมันแตกต่างกัน มันก็ทุกข์แตกต่างกันเหมือนกันนะดังนั้นทุกคำพยากรณ์ที่บอกว่าโอเคเพื่อนๆจะเจอ แรงกดดันจากผู้ใหญ่หัวหน้านะหรือมีระวังมีปัญหาเรื่องของเงินทองนะมันจะเหนื่อยเยอะหน่อยนะครับหรือว่าจะต้องหาเงินเยอะหน่อยบางทีบางคนเหนื่อยมากฟังแล้วเครียดแล้วนะครับหรือลงมือไปโอ้เครียดเครียดใหญ่แต่บางคนโอ้โหมันชิน <laughs> ในการที่ อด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 อยากหรือว่ามันชินในการที่ต้องเหนื่อยในการทำงานเพิ่มมากขึ้นแต่โอเคมันก็ผ่านได้ เนี่ยครับเนี่ยสำคัญเหมือนกันฮะทัศนคติแล้วก็อุบายแยบยล ที่เราจะไว้คิดให้ไม่ต้องทุกข์เยอะเกินนะโอเคนะครับในฝากเรื่องนี้มันจำเป็นจริงนะครับเพราะหลายคนเขา ก็บอกเหมือนกันเออราศีเนี้ยเขาก็เจอนะแต่เขาก็ไม่รู้สึกอะไร บางคนเออราศีเนี้ยมันเจอเหมือนกันนะฮะแต่เครียดมากทุกข์มากไม่คิดว่าจะทุกข์ขนาดนี้ โอเคนะครับเรียกหาเรียกว่าพยายามหาอะไรที่ทำให้เราไม่ต้องทุกข์มากนะครับโอเคต่อมา เลขราศีมงคลครับมีดังนี้ฮะ เลขแรกครับคือเลขศูนย์นะฮะอ่าเริ่มจากศูนย์นะครับเลขต่อมาคือเลขสี่นะฮะศูนย์ สี่ หก แปด เลขที่ไม่ค่อยถูกโฉลกหรือว่า มักจะเลี่ยงๆนะครับคือเลขสามนะครับโอเคนะฮะ แล้วก็สีที่ถูกโฉลกครับสีแรกคือสีม่วงนะครับสีต่อมาคือสีส้ม สีต่อมาคือสีขาว สีสุดท้ายคือสีแดงนะฮะสีที่ไม่ใช้คือสีชมพูนะครับนี่ประมาณนี้นะฮะ ก็โอเคนะเพื่อนๆก็ลองนำไปใช้พิจารณาดูนะครับต่อมานะฮะ อ๋อซ้ายขวาเดี๋ยวลืมนะครับซ้ายขวานี้เลือก ขวาล่างนะครับอืมขวาล่างอีกแล้วนะฮะนี่แต่ว่าสามารถนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ได้นะครับโอเคนะฮะ เพื่อนฮะมันมี ดวงช่วงเดือนเมษาแล้วนะฮะซึ่งเราก็ทำคลิปนี้มานานแล้วนะครับแต่ เราก็จะมาทวนอีกนิดนึงว่า มันจะมีอยู่สามราศีที่ดวงดีนะ คือดวงมันส่งอะ ผลักดันสวยมากเลยนะครับให้เฮงขึ้น ดีขึ้น มีเรื่องอะไรที่มีอะไรที่เรื่องอะไรที่น่าชื่นใจขึ้นอ่าหรือมี บทสรุปอะไรที่ดีๆกว่ากับตัวเองนะฮะเพิ่มมากขึ้นนะครับ นี่ สามราศีนี้นะฮะ มันเป็นช่วงเดือนนี้ก็โอเคแต่ไม่ใช่ว่า สบายนะฮะไม่ใช่โอ้โหไม่ลำบากเลยนะครับมันก็ลำบากแหละแล้วก็เรื่องวุ่นวายวุ่นวือ หรือมีปัญหาอะไรที่อึดอัดใจไม่สบายใจตามปกตินะครับเพียงแต่ว่ารับมือได้ดีขึ้นข่าวดีๆเข้ามาให้มากเข้ามามากขึ้น เรื่อง ชื่นใจนะครับก็เข้ามาได้ดีขึ้นแล้วก็ปัญหาบางอย่าง มันไม่นานนะครับ มันใช้เวลาสั้น ในการเคลียร์ในการแก้แล้วก็ การทำงานมันมีความคืบหน้าดีนะครับก็เรียกว่าหลายอย่างนะฮะก็ตกอยู่ในสามราศีนี้แต่ว่ามันก็มีดีแตกต่างกันนะบางราศีดีเรื่องเงินงานบางราศีดีเรื่องของความรักแล้วก็ การเดินทางบางราศีดีเรื่องความเฮงแล้วก็ผู้ใหญ่เมตตาแล้วแต่ว่าราศีไหนครับลองฟังดูนะครับฟังแทนเพื่อนได้นะ หรือฟังแทนแฟนได้นะก็โอเคครับแต่ว่ามีหนึ่งราศีฮะที่ต้องระวังครับเป็นพิเศษนะครับในช่วงนี้ฮะ นั่นก็เป็นราศีที่เออโอเคเพื่อนๆลองดูนะ ราศีไหนนะครับเนี่ยพอทำคลิปแบบเออสามราศี เรื่องดีๆเนี่ยแล้วก็หนึ่งราศีต้องระวังคนไปเพ่งเล็งว่าเราจะอยู่ในหนึ่งนี้หรือเปล่านะฮะเออบางทีก็แปลกนะคนเราก็กลัวมันก็กลัวเข้าใจนะฮะแต่สามราศีดีๆเออเดี๋ยวมันก็ได้ไอ้ดีๆนะฮะแต่ราศีต้องระวังหรือว่ามีเรื่องอะไรที่น่ากังวล ก็ดูซะหน่อยเผื่อเป็นเราเราก็จะได้เตรียมตัวนะครับเตรียมตัวมีตังกับเตรียมตัวเจ็บตัวมันแตกต่างกันนะเตรียมตัวเจ็บตัวบางทีคนกังวลมากกว่าด้วยไหมครับโอเคนะครับก็ลองมาดูว่าราศีไหนถ้าเป็นราศีของคนรู้จักเราเราก็ไปคอยเตือนเตือนคอย สอบถามหรือคอยสังเกตนะครับเผื่อช่วยเหลือได้นะฮะ นี่มันมีบางท่านนะฮะเพื่อนเพราะว่าเขียนมาหานะครับว่า เขาดูดวงนะฮะ ดูดวงตัวเองนะแล้วก็ดูดวงแฟนนะครับ ดูดวงแฟนเพราะว่าเราจะได้รู้ว่าเขากำลังเผชิญ อุปสรรคหรือปัญหาอะไรบางอย่างอยู่ไหม ถ้า เรารู้ว่าในช่วงดวงครึ่งเดือน แรกนะหนึ่งถึงสิบหกนะฮะลองไปดูนะครับผมทำเสร็จแล้วดวงดีๆครึ่งเดือนแรกนะฮะ โอ้ดวงแฟนเราเขากำลังประสบปัญหาเรื่องงานหนักๆเลย มีเรื่องให้ท้อ มี คำเรียกว่าขัดใจกับผู้ใหญ่หัวหน้า เขาต้องเหนื่อยแน่เลยเราก็จะได้อยู่ข้างๆเขาเราจะได้จับมือเขา เราก็จะได้ให้เขามีความสุขหรือความมั่นคงทางใจเนี่ยบอกมาอย่างนี้เลยนะ คือดูไม่ใช่ดูว่าโอ้โหแฟนไปจับผิดเขานะฮะกลายว่าดู เพื่อเอ็นดู เพื่อเมตตาแล้วก็เพื่อความรักนะฮะ โอ้โหซึ้งจังนะฮะดีกันนะเออก็มีหลายแบบนะครับดูเพื่อต่างๆนะฮะเพื่อป้องกันเพื่อแก้ไขเพื่อปกป้องเขา เพื่อ รอว่าถ้าเขามีปัญหาอะไรเราก็ได้ไปช่วย นอกจากปกป้องก็ช่วยแก้ช่วยซ่อมบางอย่างที่เขาต้องเจอนะครับหรือไปเป็นเกราะป้องกันก่อนนะฮะ เหมือนกับ พอระเบิดจะลงนะฮะก็ไปพุ่งไปขวางนะฮะให้ตัวเองเจ็บแทน สุดยอดนะครับแบบนี้เลยเนี่ยแบบนี้เลยนะเออนี่มีคนเขียนมา เมื่อเมื่อวันก่อนนะครับอืม อ่าแล้วเออมันก็ดีนะมันจะนำไปใช้ไม่ใช่แค่ประโยชน์ของตัวเองคนเดียวมันก็นะก็เออมันก็ใช้ได้กับคนที่ คนใกล้ตัวเรานะฮะดูแทนและป้องกัน และคอยแก้ไขและคอย เป็นที่ปรึกษาแล้วก็เป็นที่ระบายนะฮะถ้าก็ต้องเจอเรื่องอะไรหนักๆโอเคนะครับ นำไปใช้กันได้นะสูตรนี้นะฮะ ดูแทนแฟนนะครับโอเคนะครับ ส่วนใหญ่ดูเหมือนกันนะฮะดูแฟนจับผิดนะฮะเรื่องความรักมีคนใหม่ๆมาท่านแน่เดี๋ยวต้องเล่นงานสักหน่อยไหมขอจับต้องจับตาดูสักหน่อยเนี่ย <laughs> มันมันก็เป็นซะอย่างนั้นนะฮะ โอเคนะครับรักใครรักมัน ก็โอเคครับในช่วงนี้ก็ดูแลตัวเองดีๆฮะวันนี้ดาวพระจันทร์โคจรย้ายแล้วแหละนะฮะ โคจรย้ายไปอยู่เป็นตำแหน่งเรื่องของเงินทองในดวงเมืองนะครับแปลว่าช่วง สองสามวันนี้มันก็จะเป็นช่วงที่มีข่าวดีๆเรื่องของเงิน หรือมีโอกาสได้เงินพิเศษหรือได้ซื้อของถูกใจ ดาวพระจันทร์โคจรย้ายเจอทั้งดาวพฤหัสกับดาวมฤตยูนะฮะ ช่วงนี้ก็จะมีผู้ใหญ่เมตตานะครับคอยช่วยเหลือ support แต่ว่าท่านอาจจะมีเงื่อนไขในการช่วยหรือท่านอาจจะ มีเรื่องวุ่นๆนะฮะหลังจากช่วยเราแล้วอาจจะบ่นๆเยอะหน่อยนะมันจะเป็นอารมณ์นะแต่ว่าช่วงนี้อยู่ใกล้ชิดผู้ใหญ่หัวหน้าผู้บัญชาลูกพี่รุ่นพี่หรือคอย support ดูแลคนรอบข้าง ที่เขาเดือดร้อนได้นะฮะ แต่ช่วงนี้อย่าเถียงผู้ใหญ่นะครับถ้าเถียงเราจะเจ็บเยอะแล้วเราจะเครียดนะครับแล้วเราจะเสียมากกว่าช่วงนี้เลี่ยงการปะทะผู้ใหญ่นะสองสามวันนะครับ โอเคนะฮะขอบคุณ Super Thanks ขอบคุณเพื่อนที่เข้ามารับชมขอบคุณเพื่อนที่เข้ามาดูแลนะฮะ support กันนะครับโชคดีมีความสุขนะครับดูดวงสิบสองราศีครับ ชาวราศีตุลครับราศีพิจิกฮะแล้วก็ราศีธนูครับเริ่มที่ราศีตุลครับวันนี้กิจกรรมต่างๆชาวตุล ดวงเด่น ใครที่มีเรื่องทุกข์ร้อนกังวลไม่สบายใจ มันจะมีตัวช่วยเข้ามาทันเวลาเสมอ ใครที่มีปัญหานะฮะเรื่องวิตกกังวลหรือว่า เรื่องอะไรก็ตามครับจะมีทางแก้ทางออกนะครับ จังหวะดาวไม่เสียเพียงแต่ว่าจังหวะดาวมันมี เรื่องอึดอัดนะฮะกังวลลึกๆนะครับมีอะไรที่ เหนื่อยใจนิดนึงนะฮะไอ้นี่คือสิ่งที่ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับ มุมดาวเกี่ยวกับการจัดการงานเชิงรุกดี มุมดาวเกี่ยวกับการแก้ปัญหาสำคัญหรือว่าเราจำเป็นต้องขอความช่วยเหลือจากใครจะได้ โดยรวมผลงานต่างๆหรือ ภารกิจที่ทำนะครับเป็นไปได้ด้วยดีนะฮะ สำคัญข้อหนึ่งคืออาจจะมี งานที่มันคาราคาซังกำลังใกล้จบ แล้วก็อะไรที่มีปัญหาหรือว่าใครที่เดือดร้อนใครที่เดือดร้อนก็จะวานเรือไปช่วย คือช่วงนี้เราจะขลุกกับงานส่วนตัวแล้วก็การแก้ปัญหาของใครบางคน แต่ว่าผลงานต่างๆเป็นไปได้ดีนะแต่ต้องระวังวาจาช่วงนี้คน อาจจะพูดไม่เข้าหูทำให้คำพูดคำจาเราจะแรงต้องระวังการทะเลาะเบาะแว้ง ต่อมาเรื่องของ การเงินครับช่วงนี้ค่าใช้จ่าย ดาวการเงินดาวอังคาร ก็เริ่มโคจรสวยงามขึ้น คือมันเป็นช่วงของการหมุนเงินได้ทันเวลา การแก้ปัญหาเรื่องยากๆจะง่าย ใครที่มีเรื่องกังวลหรือว่าไม่สบายใจครับบอกเลยว่าช่วงนี้ครับ มุมดาวทางแก้ทางออกมี การทำงานเชิงรุกมี การแก้ปัญหาเรื่องสำคัญสำคัญสำเร็จนะฮะ ว่าไปฮะระยะนี้สิ่งที่เตือนนะครับคือเรื่องของคนนะฮะช่วงนี้ต้องระวังเรื่องคน สร้างปัญหาเรื่องเงินทองขอตังเรา หวังให้เราช่วยหรือจะไม่ต้องใช้เงินพิเศษคือเนี่ยอะไรกับเรื่องช่วงนี้มันจะรุมมาตุ้มเรื่องของเงินทองนะครับโอเคนะฮะ แล้วก็ประการต่อมาครับดวงความรักคนที่โสดช่วงนี้ดวงดีครับโสดคุยได้คุยยาวเลย ส่วนคนที่ไม่คุยแฟนนะฮะดาวความรักช่วงนี้ก็ พอจะคุยได้เรื่อยๆนะมันก็ไม่ได้มีอะไรเสียหายแต่ว่าอย่างน้อยก็รู้ว่าความรักก็ไม่ได้เสียฮะช่วงนี้มีการคุยใกล้ชิดสนิทหรือว่าทำกิจกรรมด้วยกันนะครับมีความสุขเป็นพิเศษนะฮะนี่คือจังหวะที่เป็นจุดเด่นนะครับ ต่อมาฮะมุมดาวเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพร่างกายครับช่วงนี้ระวังเป็นหวัดเป็นไข้นะครับปวดหัวไม่ค่อยสบายสบายตัว ท่านในวัยสวครับจุกเสียดแน่นท้องลมกดแก๊สเยอะ มีเรื่องไม่ค่อยสบายสบายตัวนะฮะฉะนั้นช่วงนี้ save save ร่างกายนิดนึงนะครับ มุมดาวเกี่ยวกับการทำงานเชิงรุกดีเผื่อว่าจะต้องทำอะไรส่วนตัวเป็นพิเศษก็ สามารถทำในช่วงนี้ได้นะฮะแล้วก็สุขภาพร่างกายผมเตือนนิดนึงระวังโรคประจำตัวนะเออท่านที่อยู่ในสวระวังเจ็บเนื้อเจ็บตัวหรืออุบัติภัยนะฮะท่านที่มีลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงดีครับช่วงนี้ เรียกว่าพอเชื่อฟังอ่าหรือทำให้เรามีความสุขพิเศษนะฮะ มีอะไรก็คุยพอจะคุยเรื่องสำคัญสำคัญกันได้ ฉะนั้นจะคุยเรื่องสำคัญก็ใช้วันนี้ได้นะครับ ต่อมาเรื่องของเสน่ห์เสื้อผ้าครับช่วงนี้ก็เน้นสีมงคลไว้นะฮะ ใบหน้าสว่างสะอาดสบายตานะฮะร่างกายกลิ่นหอม กิจกรรมเรื่องเด่นๆดีคือถ้ามีเรื่องทุกข์ร้อนกังวลเดี๋ยวเคลียร์ได้ อะไรที่ทำให้เรากังวลหรือไม่สบายใจเดี๋ยวจบได้สวยงาม การทำงานเชิงรุกดีเผื่อว่าถ้าต้องทำอะไรส่วนตัวพิเศษก็ สามารถทำได้นะครับจังหวะดาวไม่เสียหายโอเคนะครับแล้วก็สุดท้ายนิดนึง ช่วงนี้ ระวังคนหลอกลวงหรือคนเข้ามาพูดในทางที่ไม่ดีหรือว่าทำให้เราหลงหรือเป่าหูเราฉะนั้นได้ข่าวสารได้มาอย่าเพิ่งรีบตัดสินใจ ฟังหูไว้หูนะครับแต่มาคนราศีพิจิกครับกิจกรรมภารกิจต่างๆช่วงนี้ดาว เริ่ม เดินหน้าไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะฮะ มันถามว่ามีความเหนื่อยไหมครับดาวอังคารคือดาวประจำตัวโคจรย้ายมาเมื่อวันที่หนึ่ง ไปถึงวันที่หก มิถุนายนนะครับฉะนั้น ชาวราศีพิจิกครับจังหวะดาวพวกนี้ เราจะเดินตามความฝันได้มากขึ้น คือถ้าเราตั้งใจอยากทำอะไรส่วนตัวเป็นพิเศษก็จะได้ทำแต่ว่า มันจะหมดแรงไประยะนะ ทำทำอยู่โอ้เหนื่อยนะฮะ ทำต่อดีไหมเราก็มาปั๊มตัวเองโอเคทำต่อฉะนั้นช่วงนี้อารมณ์คือมันเบื่อเบื่ออยากๆฉะนั้นช่วงนี้การงานก็พยายาม หาคนมาช่วยก็ได้ หรือพยายามทำไงให้ปั๊มอารมณ์เราให้ได้หรือทำในสิ่งที่ตัวเองรักเราจะทำได้ดีแต่ถ้าไม่ทำสิ่งที่ตัวเองรักโอ้โหมันจะยิ่งเครียดนะฮะในช่วงนี้ครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้ดาวการงานทำตามหน้าที่ความรับผิดชอบของเราไปก่อน หรือถ้ามีเรื่องอะไรไม่สบายใจเดี๋ยวค่อยๆเคลียร์ทีเรื่องนะฮะ ช่วงนี้อย่าเพิ่งคาดหวังอะไรเรื่องงานเยอะค่อยๆก็เรียกลูบหน้าปาดจมูกค่อยๆแก้เป็นเรื่องไปก่อนนะครับ ดวงการเงินช่วงนี้ค่าใช้จ่ายเป็นเรื่องของบ้านและครอบครัวหลักๆเลยนะครับไม่ได้มีอะไรน่ากังวล แล้วก็มีเรื่องการเดินทาง มีเกณฑ์การเดินทางนะฮะจะเดินทางระยะสั้นระยะไกลอะไรก็ตามเดี๋ยว มีเรื่องเกี่ยวข้องการเดินทางเป็นพิเศษนะครับ ดาววาจาเด่นช่วงนี้ถ้าต้องคุยเรื่องสำคัญกับใครก็ได้ ดาวการแก้ปัญหาเด่นโอเคถ้าจะต้องคุยหรือแก้ปัญหาเรื่องสำคัญอะไรก็ได้ช่วงนี้ไม่ต้องกลัวฮะดูรวมแล้ว ดวงต่างๆมันไม่ได้กังน่ากังวลนะ ดูเรื่องต่างๆช่วงนี้มันจะมีเรื่องอาจจะมีเรื่องให้เราไม่สบายใจเล็กๆน้อยๆ ไม่กลัวครับเงินงานให้สบายใจและวางใจได้ว่าเคลียร์แก้จัดการวางแผนบริหารหรือป้องกันอะไรต่างๆนานา สำเร็จนะครับ มันเหมือนจะหมดแต่ไม่หมดสักทีนะฮะ แต่พอจะให้เหลือก็ไม่เหลือไม่เหลือสักทีเหมือนกันนะฮะไม่ให้เหลือให้เห็นเลย นะฮะเงินหมุนหมุนแปลกๆนะแต่ก็ได้ซื้อนู่นซื้อนี่แปลงเป็นสินทรัพย์ทรัพย์สินต่างๆนะหรือการเดินทางนะฮะ ต่อมาเรื่องของความรักคนที่โสดช่วงนี้ดวงก็ ระวังคนที่มีคู่อยู่แล้วเข้ามานะส่วนคนที่มีคู่แฟนแล้วช่วงนี้ดาวความรักก็ยังเด่นนะครับ พึ่งพาอาศัยไว้วานให้ช่วยหรือมีเรื่องอะไรสำคัญสำคัญก็พอจะพึ่งพาดูแลกันได้ดีนะครับ จังหวะดาวผมบอกได้อย่างว่าระยะนี้ครับ ดวงเกี่ยวข้องกับเรื่องของ เอ่อ คนนะฮะคนที่มีคู่แฟนแล้วช่วงนี้พอพึ่งพาอาศัยได้แต่ต้องระวังกับพูดคำจาเลือกการพูดคำจาดีๆในการใช้งานกันนะ แล้วก็ สุขภาพร่างกายช่วงนี้ก็ต้องเหนื่อยง่ายพยายามนอนให้พอแล้วกันนะฮะ พักผ่อนนอนให้พอส่วนท่านที่วัยสวครับ ช่วงนี้ระวังมีปัญหาจุกจิกกวนใจ หรือมีเรื่องเหนื่อยง่ายหรือว่าใช้ร่างกายเยอะความเครียดแฝงปวดข้อเข่ากระดูกนะครับเอ็น มีเสมหะ แล้วก็ ถ้าที่มีลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงช่วงนี้ลูกหลาน สัตว์เลี้ยงหรือก็ตามทำให้ทำให้เรามีความสุขนะฮะหรือบางคนพอจะพึ่งพาใส่ได้ก็ยิ่งพึ่งพาใส่ได้ได้ใหญ่เลย ช่วงนี้นะครับแล้วก็ต่อมา เสน่ห์เสื้อผ้า เน้นสีสดใส ใบหน้าสดใสเหมือนเดิมนะครับกิจกรรมภารกิจต่างๆดาวความคืบหน้าเด่นการเคลียร์เรื่องสำคัญได้การแก้ปัญหาได้ยากจะง่าย ใครที่มีเรื่องทุกข์ร้อนกังวลไม่สบายใจเดี๋ยวมีตัวช่วยเข้ามาทันเวลาเสมอ มีเรื่องอะไรที่แบบวิตกหรืออาจใจหรือว่าเครียดกังวลเดี๋ยวก็จะแก้ปัญหาได้นะครับให้สบายใจได้นะไม่ต้องกลัวนะครับ ดาวเกี่ยวกับงานการแก้ปัญหาเจรจาก็สำเร็จลุล่วงได้ด้วยดีนะครับโอเคนะครับมันเจอปัญหาจุกจิกก่อนแล้วเคลียร์ได้ ต่อมาครับชาวราศีธนูครับกิจกรรมต่างๆฮะช่วงนี้ดาวมันดี ในในมุมของการทำงานเชิงรุกเผื่อว่า จะเป็นต้องเคลียร์ต้องคิดต้องแก้หรือต้องจัดการอะไรก็ตามนะฮะมุมดาวมันไม่เสีย มันก็สามารถทำเคลียร์แก้จัดการตามเรื่องตามราวได้นะครับแปลว่า ช่วงนี้นะครับมันเหมือนกับแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเออผมเรียกว่าแก้ปัญหาเฉพาะหน้านะฮะ มีเรื่องอะไรต้องทำต้องเคลียร์ต้องแก้ไปเรื่องๆไปนะฮะก็ผลสำเร็จต่างๆเป็นไปได้ด้วยดี ดาวเกี่ยวกับเรื่องของ คนนะฮะระยะนี้ต้องระวังเรื่องคนหน่อย บางทีมี คนพูดไม่เข้าหู บางทีมีคนทำให้เราเดือดร้อน บางทีมีคนเรื่องทำให้เราไม่สบายใจนะฮะระวังเรื่องคนนะครับ นี่แหละคือสิ่งที่ต้องระวังเป็นพิเศษนะฮะอย่าเชื่อใจใครง่ายนะครับ แล้วก็ดวงเรื่องเงินใช้เงินเยอะพิเศษช่วงนี้โหหมุนสนุกเลยนะครับ มันก็ไม่หมุนนะซื้อนะฮะเจอนู่นเจอนี่ซื้อนู่นซื้อนี่ฮะอะไรที่ระหว่างทางมีเรื่องการเดินทางนะฮะจะใกล้ไกลก็ตามมีเหตุการเดินทางหรือช่วงนี้ได้เจอพบปะคนมากหน้าหลายตาเป็นพิเศษ บางคนใช้ก็เรียกเดินทางทิพย์ใช้โซเชียลเป็นพิเศษ ช่วงดาวการงานมันจะยุ่งยุ่งนิดเหนื่อยหน่อยนะครับภารกิจฉะนั้นค่อยๆดูค่อยๆแก้ค่อยๆเคลียร์ไปที่เรื่องไปนะครับ ดาวเกี่ยวกับเรื่องของ ความรักนะฮะคนที่โสดช่วงนี้ก็คุยได้ตามปกตินะครับไม่ได้มีอะไรที่หวือหวาแต่คนที่ไม่คุยแฟนแล้วดาวความรักช่วงนี้ก็พึ่งพาอาศัยได้นะฮะบางอย่างก็พอจะพึ่งพาอาศัยได้บางอย่างก็ อยากให้ช่วยเหลืออยากให้แก้ไขอยากให้ทำอะไรก็ตามโอเคก็สามารถทำเคลียร์แก้หรือว่าอุปสรรคต่างๆเดี๋ยวก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะครับไม่ต้องกังวลนะครับ โอเคนะจังหวะดาวไม่เสียหาย ว่าไปนะฮะระยะเนี้ย สมมติว่าเรามีเรื่องจำเป็นที่ต้องทำต้องเคลียร์หรือไหว้วานให้ใครช่วยเหลือ ก็สามารถทำได้นะครับ ลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงช่วงนี้จะ ทำให้เราสุขใจทำให้เราสบายใจอาจจะมีห่วงกังวลเล็กน้อยแต่ก็ไม่ได้มีอะไรที่น่ากังวลแบบที่สุดนะครับคือมันห่วงได้แต่ว่ามันไม่ได้ ถึงกับกลัวว่าเขาต้องเป็นอะไรหรือทำอะไรนะฮะโอเคนะครับฉะนั้นช่วงนี้พอจะอยู่ใกล้ชิดหรือปรึกษาหรือคอยสอนสั่งได้นะครับ แล้วก็ต่อมา เรื่องแต่ว่าสุขภาพร่างกายผมเตือนอย่างลืมบอกนะฮะ ช่วงนี้ช่วงว่า save save แรงหน่อย ทั้งสมองช่วงร่างกายนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวจะใช้ร่างกาย ในช่วงสัปดาห์นี้หลายเรื่องนะครับ หรือว่าในช่วงสัปดาห์หน้านะครับต่อมาในเรื่องของ ดาวเสน่ห์นะฮะช่วงนี้เสน่ห์เรื่องของเสื้อผ้าช่วงนี้ก็เน้นสีสดใสนะครับร่างกาย กลิ่นหอมใบหน้าเรียกว่าหน้าดูอบอุ่นดูสบายตานะครับ แล้วก็ดวงวาจาเด่นช่วงนี้พูดคุยกับใครก็ตามคน เชื่อถือเชื่อฟังหรือทำอะไรก็ตามคน พอจะเชื่อถือเชื่อฟังกันนะว่าไปครับไม่ได้มีอะไรที่เสียหาย จังหวะดาวเกี่ยวกับการทำอะไรเรื่องยากๆจะง่าย มีดวงเกี่ยวกับคนช่วยเหลือถ้าเดือดร้อน มีความเฮงฟุกๆเออดีนะเพื่อนครับอะไรที่มันอยู่ๆทำท่าจะลำบากอ่ะอยู่ๆแก้ได้ หรือถ้ามีเรื่องอะไรเดือดร้อนทุกข์กังวลอยู่ๆก็มีตัวช่วยมีทางแก้ทางออกสบายใจได้นะครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะฮะ โอเคครับจบครับขอบคุณที่ตามนะฮะที่ฟังช่วงกลางคืนก็นอนหลับมีความสุขครับที่ฟังรุ่งขึ้นคิดอ่านประการใดก็ให้สำเร็จครับ สิ่งดีๆเกิดขึ้นกับทุกท่านและครอบครัวนะครับปลอดภัยด้วยนะครับโชคดีครับเป็นกำลังใจนะครับสวัสดีครับ